พี่น้องเอ๋ย เสียงยินก้องเสียงลองล่มตี เสียงแคนขับห่านพิธีส่องอ้อปัวได้ ล่างคนเจ็บป่วยไข้ลมเพพัดกอ ย้อนมีเหตุจังแต่งย่อ ส่องอ้อส่วยดอกไม้ไข่เหล่าว่าแม่นคายท่านเอ๋ย พิธีกรรมส่องอ้อ ภูมิปัญญาทางความเชื่อในพิธีกรรมบำบัดโรคของกลุ่มชาติพันธุ์ลาว ชุมชนบ้านโคกจาน ตำบลโคกจาน อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ตามความเชื่อของคนในชุมชน เมื่อมีการเจ็บไข้ได้ป่วย หาสาเหตุไม่ได้ ชาวบ้านจะมีความเชื่อว่าผิดของรักษา จึงต้องรำส่องอ้อ เพื่อหาสาเหตุของการเจ็บป่วย โดยใช้เสียงแคนประกอบพิธีกรรม ขับร้องโต้ตอบเป็นคำผญา
ย้อนบ่อยู่ดีมีแฮงตั้งแต่ก่อนก็บ่เคยมีดอกพ่อแม่นั่นรักษาไว้อยู่อนุรักษ์ไว้แต่ก่อนก่อนบัดนี้บ้านนี้ก็เลยถิ่มไปตั้งนานบัดนี้ก็มาอยู่มาบัดนี้ก็มาเจ็บไข้ได้ป่วยไปหาหมอหมอก็ว่าบ่มีโรคบาดนี้ก็ไปทั้งไสยศาสตร์ก็ว่าดีขึ้นมาประวัติศาสตร์อันใดอันใดก็แม่ก็รักษาอยู่
เออ เออ
บาดนี้มาบาดนี้ไปเบิ่งนำหมอเพิ่นเกิดก่อนเพิ่นก็ว่าของเทิงๆสิมาอยู่นำบาดนี้จะเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิเซา
ของหมู่นี่ล่ะ
เออก็บัดนี้ก็เลยไปเอาครูบาใหญ่เพิ่นมาตกแต่งให้แต่งผ้าขวัญผ้าคู่ค่ายแบบนี้ล่ะก็เลยมีแคนมีหยังมาเป่าบาดนี้ก็ลงฟ้อนลงรำเพิ่นก็พา รำเองฟ้อนเองบาดนี้อาการของคนป่วยนี่ก็ดีขึ้น
เครื่องคายอ้อ คือเครื่องที่ใช้ในพิธีกรรมเชิญครูหรือไหว้ครู หนึ่ง คายอ้อหรือคายลำ สอง ขันคายพิษณุหรือขันนิมนต์ สาม ขันบายศรี สี่ มาลัย ขั้นตอนพิธีกรรม ในการประกอบพิธีกรรมส่องอ้อนั้น จะใช้สถานที่บริเวณหน้าหิ้งของบ้านครูบาใหญ่ ซึ่งจะทำพิธีในช่วงเวลากลางวัน ดังนี้ หนึ่ง สมมาครูบา สอง ไหว้ครู สาม ส่องอ้อ และ สี่ ลำถวย
ลา โอนอ สาธุเด้อลูกที่ยอมือไหวพวงประกำผ้าพ่อแม่สาธุเด้อนางสิไหวสู่ดาวอินฟ้าผู้สู่ทางเออกับทั้งขุดนาคน้ำเท้าใหญ่ย่อมพิบาลกับพาแม่นางธรณีเมขลาดวงเข้าสาธุเด้อทั้งมเหสีเหงารักษาภูมิอยู่ในที่พ่อแม่นางธรณีอยู่พื้นในมาคำซอยสู้เออเดี๋ยวนี้นะ มีเหตุลูกจังคานมีงานลูกจังเอิญเสินองค์พาอีพอสาธุเด้อพ่อคู่โกกให้มานั่งจอมเก่าแม่คู่เข้าให้มานั่งจอมควันมาจับเข่ากลางกระหม่อมจอมควันนี่นางเด้อ
พิธีกรรมส่องอ้อ เป็นพิธีกรรมความเชื่อที่งดงามในเชิงวัฒนธรรม ควรค่าแก่การอนุรักษ์สืบทอดภูมิปัญญาทางความเชื่อ ในพิธีกรรมบำบัดโรค ให้คงอยู่คู่ศรีสะเกษ ดินแดนแห่งอารยธรรมสี่เผ่าสืบไป